สวัสดีค่ะ เซลล์เอนะคะ วันนี้มาอัปเดตสต็อกรถกันนะคะ มีรุ่นไหนบ้างนะคะ บอกเลยว่ามีเยอะ มีตั้งแต่เครื่องพันสองเป็นมิราจแอททาดยาริสห้าประตู ยาริสเอทีฟสี่ประตูธรรมดา สี่ประตูโฟร์ สี่ประตูพรีเรนเนอร์ เกียร์ออโต้ เกียร์ธรรมดา จะเป็นตอนเดียวสี่คูณสี่ตู้ทึบคอกรั้วเพลาลอย บอกเลยว่ามีเยอะนะคะ มีหลากหลายรุ่นเลยที่ใครสนใจอยู่ถามหากันได้นะคะ รถตู้ก็มีนะคะ เอาไปรับส่งนักเรียนหรือวิ่งท่องเที่ยวก็ได้นะคะ นี่รถเข้าแบบจุกๆกันไปเลยนะคะ แน่นมากตอนนี้นะคะ แน่นเลยที่ลานตอนนี้แทบจะไม่มีที่จอดนะคะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งตอนเดียว ตู้ทึบทำงานทำเงินรถตู้เย็น รถตู้แห้งคาโก้บ็อกตู้ทึบคอกธรรมดาคอกเพลาลอย เรียกได้ว่าเป็นศูนย์รวมรถมือสองคุณภาพเกรด เอ นะคะ ใครที่อยากจะได้ รถที่เราก็สามารถทักทักกันมาได้เลยนะคะ นี่ จัดไฟแนนซ์ให้ถึงบ้านนะคะ ส่งรถฟรีกันเลยทีเดียวค่ะ